แบบว่าละมุนมากทุกคน อ่อนโยนด้วย ไม่ใช่อ่อนโยนธรรมดานะ แต่อ่อนโยน กุ๊กกิ๊กมุกมิกจุ๊บจิ๊บจุ๊บจิ๊บแบบ
อ้าวพระเอกกวนตีนแล้ว สวัสดีค่ะทุกคนคลิปนี้นะคะน้ำหวานก็จะมารีวิวนิยายวายที่มีชื่อว่าเรื่องป่าเขตรัก
เป็นของนักเขียนที่มีชื่อว่าอสูรเกล็ดนิลนะคะ
เรื่องนี้เขาเปิดให้อ่านฟรีทั้งหมด 6 ตอน แล้วก็หาอ่านได้ในทั้งรีดไรทันวลัยแล้วก็เด็กดีเลยค่ะ หรืออ่านไปแล้วแล้วชอบนะคะ ก็ไปหาซื้อออนไลน์ได้ทางเว็บนะคะ เรื่องนี้นะคะทุกคนพระเอกเป็นเจ้าหน้าที่หน่วยพิทักษ์ป่า ส่วนนายเอกนะคะเป็นสัตวแพทย์ เริ่มเรื่องก็คือตอนนั้นนะคะ มีคนร้ายปะทะอยู่กับทีมของพระเอกในป่า ซึ่งในป่าเดียวกันนั้นก็มีทีมสัตวแพทย์ของนายเอกอยู่ด้วยนะคะ พระเอกกำลังจะนำกำลังคนไปช่วย จึงสั่งให้คนพาพวกนายเอกกลับไปที่หน่วยก่อน แต่ระหว่างทางที่นายเอกกลับไปนะคะ ก็มีฝูงกระทิงวิ่งมาทางพวกนายเอก เพราะว่ากระทิงเหมือนได้ยินเสียงปืนที่เขาปะทะกันในป่าก็เลยแตกตื่นอะไรเงี้ย และพวกนายเอกก็เลยวิ่งกันไปคนละทิศคนละทางนะคะนายเอกวิ่งออกไปทางนึงแล้วก็หลง จากนั้นก็ไปเจอกับพวกคนร้ายพอดี แต่ว่าก่อนที่นายเอกจะโดนทำอะไรนะคะ เหมือนโดนจับเป็นตัวประกัน แล้วพระเอกก็มาช่วย มีการปะทะกันมีการต่อสู้นะคะ แล้วเหมือนจากนั้นนายเอกกับพระเอกก็กลิ้งลงเขาและนายเอกก็หมดสติไป พอนายเอกฟื้นขึ้นมาอีกทีนะคะ ตัวเองก็อยู่โรงพยาบาลแล้ว พอจะไปตามหาชายปริศนาที่ช่วยตัวเองไว้ก็คือเหมือนมีเหตุต่างๆ ให้ไปไม่ได้นะคะ เดี๋ยวต้องกลับกรุงเทพเดี๋ยวต้องนั่นต้องนี่ และคือนายเอกก็ไม่ได้เห็นหน้าพระเอกนะคะ ว่าชายปริศนาที่ช่วยตัวเองไว้เนี่ยหน้าตาเป็นยังไง เหลือไว้แค่ผ้าพันคอนะคะ เพราะว่าตอนนายเอกหมดสติเหมือนหัวแตกด้วย พระเอกก็เอาผ้าพันคอของตัวเอง เหมือนมาทำแผลมาปิดอะไรให้ แล้วตอนที่นายเอกฟื้นมาก็เห็นผ้าพันคอนั้น เหมือนมีหน่วยของพระเอกอะสลักไว้ด้วยอะไรประมาณนี้นายเอกก็โอเคชายปริศนาคนที่ช่วยชีวิตฉันไว้เนี่ยจะเก็บผ้าพันคอไว้อย่างดี แล้วก็จากนั้นก็กลับกรุงเทพไปนะคะ และตอนที่นายเอกออกจากโรงพยาบาลก่อนกลับกรุงเทพอะมีการเดินสวนพระเอก แต่คือเขาไม่เห็นหน้ากันนายเอกจำหน้าพระเอกไม่ได้อะไรอย่างงี้ใช่ไหมแต่ว่าตัวนายเอกอะก็คือทึ่งในความแบบหล่อของพระเอกอะนะ จากนั้นก็ผ่านไปนะคะ วันเวลาก็ผ่านไป 3 ปีด้วยกัน ตอนนั้นน่ะนายเอกเป็นเหมือนนักศึกษาสัตวแพทย์ แต่ตอนนี้ก็เป็นสัตวแพทย์เต็มตัวแล้วนะคะ นายเอกก็กลับมาที่หน่วยของพระเอก เหมือนจะมาประจำการอยู่ตรงนี้ เพราะหน่วยที่นายเอกเลือกมาประจำการนะคะ ก็สัญลักษณ์เดียวกับในผ้าพันคอนั้น และต้นเหตุที่ให้นายเอกย้ายมาอยู่ตรงนี้ก็คืออยากมาตามหาชายปริศนาคนนั้นนั่นเองค่ะ และกลับมาคราวนี้นะคะ เป็นพระเอกที่เห็นนายเอกก่อน และก็ต้องมนต์สะกดสิคะ นายเอกโตไปก็อาจจะมีว่าความหน้าตาดีเกิดขึ้น แล้วก็นายเอกนะคะได้มาช่วยชีวิตช้างเอาไว้ และเหตุการณ์ตอนนั้นพระเอกเขาก็เห็นด้วย คือเหมือนมองอยู่ห่างๆ แล้วก็เห็นความสามารถการกระทำอะไรของนายเอกนะคะ ก็เป็นแบบความประทับใจกันเกิดขึ้น หลังจากนั้นทั้งคู่ก็ได้ทำความรู้จักกันนะคะ แล้วก็มีทักกันบ้าง เจอกันบ้างตามประปรายเนาะ แล้วก็จะมีอยู่เหตุการณ์หนึ่งนะคะ ที่พระเอกอ่ะพานายเอกไปอนามัย คือเหมือนนายเอกบาดเจ็บนิดนึงแหละ แล้วนายเอกก็บอกว่าเอ้ยเกรงใจจังเลยอะไรอย่างงี้ พระเอกก็บอกว่าไม่ต้องเกรงใจ ไม่ได้พาไปฟรีๆ เอาไว้คุณเลี้ยงข้าวผมก็แล้วกัน อะไรอย่างงี้ แล้วพระเอกตอนนั้นก็คือยิ้มมุมปาก ยิ้มอ่อน แบบว่าละมุนมากทุกคนและในเรื่องพระเอกเป็นคนนิ่งๆขรึมๆนะคะ แต่ว่าจริงๆแล้วเป็นคนใจดีมากๆ อ่อนโยนด้วย ไม่ใช่อ่อนโยนธรรมดานะ แต่อ่อนโยน คือแบบอ่อนโยนมากๆนะคะ เพราะนายเอกที่ได้เจอพระเอกโหมดนั้นจากที่ตอนแรกเกรงๆก็ค่อยๆปล่อยตัวตามสบายนะคะ
Okay.
แล้วเหมือนจะสนิทกันพูดคุยกันมากขึ้น ได้ใกล้ชิดขยับมาชิดกันมากขึ้น และต่อมาทั้งคู่ได้เจอเหตุการณ์ยิงกันแล้วก็ลอบทำร้ายนะคะ ก็จะมีโมเมนต์แบบเป็นห่วงแล้วก็ทำแผลให้กันเล็กๆน้อยๆเกิดขึ้นอีก พระเอกมาแนวหน้านิ่งใช่ไหมตอนแรกที่บอกว่าขรึมๆแต่ว่าละมุน ตอนนี้ก็เหมือนเพิ่มความกวนตีนเข้าไปอีก แล้วก็บวกความน่ารักเข้าไปนะคะ เราก็จะเหมือนได้เห็นพระเอกในหลายๆมุมมอง จากที่ตอนแรกมานายเอกเห็นว่าเป็นคนนิ่งๆเงียบๆพอรู้จักมาอีกก็ที่จริงแล้วเป็นคนอ่อนโยน พอสนิทเข้าไปอีกอ้าวพระเอกกวนตีนแล้วแต่ว่าน่ารักต่อมาก็จะเป็นฉากที่พระเอกพานายเอกไปสำรวจป่านะคะ แล้วก็เกิดขาแพลง พระเอกก็เลยอุ้มนายเอกขี่หลังนะคะ และตอนขี่หลังไปด้วยอ่ะมันจะเหมือนซ้อนทับกับเหตุการณ์เมื่อ3 ปีก่อนว่าเฮ้ยชายปริศนาคนนั้นเหมือนให้เราขี่หลัง ก็มีความว่าคิดนู่นคิดนี่ว่าพระเอกจะเป็นคนที่ช่วยเราไว้หรือเปล่านายเอกก็พยายามทำนู่นทำนี่นะคะ เหมือนทำน้ำหกใส่พระเอกพยายามจะแก้เสื้อพระเอกออกอะไรเงี้ย จากนั้นวันเวลาก็ผ่านไปทั้งคู่ก็ได้เจอกันเรื่อยๆนะคะ มีโมเมนต์เกิดขึ้นบ้างได้ปลูกต้นไม้ด้วยกัน พระเอกก็หยอกนายเอกมากขึ้น มีโมเมนต์ด้วยกันมากขึ้นนะคะ เป็นแบบน่ารักกุ๊บกิ๊บนึกไปถึงแบบความรักวัยมัธยมอ่ะทุกคน ที่มันมีความกุ๊กกิ๊กมุกมิกจุ๊บจิ๊บจุ๊บติ๊บแบบเฮ้ยมันยุ่มยิบยุ่มยิบอ่ะอธิบายไม่ถูกมันจะประมาณนั้นนะคะ ไม่ได้แบบ เขาแค่หยอดกันแล้วมันก็มีความกุ๊กกิ๊กกุ๊กกิ๊กในใจอ่ะน้ำหวานอธิบายไม่ถูกแต่ว่ามันจะประมาณนั้นนะคะมันใสๆกุ๊กกิ๊บจุ๊บจิ๊บอ่ะ <laughs> เราอ่านแล้วก็จะมีความว่าอมยิ้มไปตลอดการที่เขาบรรยายอ่ะมันจะประมาณ นี้อ่ะ <laughs> แต่ว่านอกเหนือจากความรักของทั้งคู่นะคะจะมีสิ่งหนึ่งที่น้ำหวานชอบมากก็คือเนื้องานคือทั้งคู่อ่ะทำงานเป็นหน่วยพิทักษ์ป่าแล้วก็สัตวแพทย์ใช่ไหมเขาเอางานของทั้งคู่มาดำเนินเรื่องด้วยไม่ใช่เอาแค่ความรักแล้วก็โมเมนต์นะคืองานของแต่ละคนอ่ะต้องทำอะไรยังไงบ้างพระเอกเป็นหน่วยป่าไม้ก็จะมีการลักลอบจับค้าไม้เถื่อนหรือสัตว์สงวนที่เขามาคือทำผิดกฎหมายก็จะไปทางสายนี้ส่วนตัวนายเอกที่เป็นสัตวแพทย์เขาก็จะมีสัตว์ทั้งช้างทั้งลิงทั้งอะไรอย่างนี้ที่เข้ามาให้นายเอกช่วยรักษาแล้วก็ดำเนินเรื่องให้มันค่อยๆไปอย่างเงี้ยค่ะ ซึ่งน้ำหวานค่อนข้างชอบที่มันมีความเรียวประมาณนี้นะคะไม่ได้สักแต่ว่าอ๋อทำงานแบบนี้นะแต่ว่าไม่ได้พูดอะไรถึงงานเขาเลยอะแต่อันนี้ค่อนข้างละเอียดถึงแม้ว่าน้ำหวานจะไม่แน่ใจเขาต้องทำอย่างนี้จริงๆหรอหรือความรับผิดชอบของเขาเป็นอย่างนี้หรอแต่ว่ามันอ่านแล้วมันใช่อะมันดีมันเรียวมากๆนะคะเหมือนก็ชีวิตคนคนหนึ่งอะที่ต้องทำงานไปด้วยในขณะเดียวกันก็มีคนคนหนึ่งเข้ามาในชีวิตแล้วก็ดำเนินความรักเหมือนก่อต้นรักเล็กๆเข้าไปอย่างเงี้ยค่ะและที่น้ำหวานชอบอีกอย่างหนึ่งนะคะก็คือจะเป็นฉากต่อสู้เขาจะมีฉากต่อสู้มาบ่อยเหมือนกันนะคะเรื่องนี้แล้วมันเห็นเป็นฉากที่ว่ามันเห็นเป็นทวงท่าค่ะคือเราอ่านแล้วเราเห็นเป็นท่าต่อสู้เขาไม่ได้บรรยายแค่ว่าโอ้พระเอกเก่งมากสุดท้ายพระเอกชนะอะไรเงี้ยเขาแบบเขาต้องทำท่าอันนี้นี่เหมือนโดนอันนี้นี่อย่างเงี้ยในหัวมันแบบตึ๊บเป็นภาพชัดเจนเลยเรื่องนี้นะถ้าเทียบเป็นซีรีส์ก็จะเป็นแนวแบบซีรีส์เกาหลีที่เขาเน้นว่างานของคนคนหนึ่งอะเป็นยังไงแล้วถ้าเป็นละครก็แบบละครไทยฟอร์มยักษ์ละครบู๊อะไรอย่างนี้อ๋อแล้วก็เรื่องนี้นะตอนน้ำหวานอ่านอะมันให้ความรู้สึกเหมือนนิทานพันดาวอะค่ะทุกคนซีรีส์วายอะมันจะเป็นแนวนั้นเพราะอยู่ในป่าในอะไรอย่างนี้ด้วยแล้วมันมีความรู้สึกอบอุ่นละมุนโทนนั้นเลยค่ะจากนั้นเหตุการณ์ต่อมานะคะก็จะมีคนร้ายบุกเข้าไปทำร้ายนายเอกพระเอกก็มาช่วยไว้ได้ทันจากนั้นมีการทำแผลดูแลรักษากันนะคะแล้วนายเอกก็ย้ายไปอยู่กับพระเอกมีโมเมนต์กันเกิดขึ้นพระเอกตอนนี้รู้ใจตัวเองแล้วนะคะว่าคิดกับนายเอกยังไงนายเอกแบบเป็นคนสำคัญถ้านายเอกเป็นอะไรไปเขาจะต้องแบบรู้สึกแย่มากๆแต่ตัวนายเอกนะคะก็ยังมีความ innocent อยู่พระเอกก็มีอาการหึงอาการหวงอยู่ด้วยนะคะตอนที่นายเอกเหมือนจะใส่ใจคนอื่นมากเกินไปแล้วก็มีการเนียนๆพานายเอกไปให้แม่รู้จักให้ครอบครัวรู้จักด้วยค่ะแล้วถ้าใครมีคำถามว่าพี่น้ำหวานคะถ้าเรื่องนี้มันเป็นแนวใสๆมัธยมกุ๊กกิ๊กจุ๊บจิ๊บตุ๊บติ๊บของพี่เนี่ยมันจะมี NC ไหมคะบอกเลยค่ะว่ามี อ่านไปได้สักครึ่งเรื่องนิดๆก็จะมีแบบเกือบๆ NC นะคะแต่ยังไม่ NC แต่ถือว่าความเกือบๆ NC นั้นก็ คอแห้งกันเลยทีเดียวนะคะอันเนี้ยก็ดีและฉาก NC ของเขานั้นบอกได้เลยว่าละมุนพระเอกละมุนยังไง NC ก็ละมุนประมาณนั้นนะคะเหมือนน้ำหวานไม่ได้อ่าน NC แนวละมุนมันนานมากแล้วเพราะว่าหลังๆมันจะแนวแบบปึ๊กปักปึ๊กปักใช่ไหม NC แต่เรื่องเนี้ยละมุนแล้วก็พูดได้คำเดียวว่าไพเราะงงไหม NC มันจะไพเราะยังไงคะอ่ะอยากรู้ต้องมาอ่านนะคะน้ำหวานสรรหาคำพูดไม่ได้แล้วว่า NC เนี้ยมันจะประมาณไหนนอกจากละมุนกับไพเราะ ประมาณนี้นะคะทุกคนเอาเป็นว่าใครที่ชอบเรื่องนี้แนวนี้แล้วก็ความรักที่มันใสๆค่อยๆเติบโตไปก็ลองมาอ่านได้นะคะ อ๋อ แล้วก่อนที่จะมี NC ต่างๆ เนี่ย ก็ต้องมาลุ้นว่าเมื่อไหร่นายเอกเขาจะรู้ใจตัวเองนะ แล้วก็คนร้ายในเรื่องเนี่ยค่ะ มันไม่ได้มีแค่ว่ามีคนร้ายจับคนร้าย แต่ก็จะมีปมอะไรของเขานิดหน่อยว่าอ่ะคนร้ายอาจจะเป็นคนที่คุณคาดไม่ถึง ยังไงใครที่จะไปอ่านตามหรือไปอ่านมาแล้ว หรือไปลองอ่านเรื่องย่อของเขามาแล้วอะไรเงี้ย คอมเมนต์เมาท์มอยกับน้ำหวานได้นะคะ ส่วนคลิปนี้น้ำหวานก็หวังว่าทุกคนจะชอบกันเหมือนเดิมนะคะ ไปละค่ะ บ๊ายบาย